พวกคุณทั้งหลายนั่นแหละครับ คุณกำลังละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น จริง ๆ แล้วอะคุณต้องหันกลับมามองคุณบ้างนะว่า สิ่งที่คุณทำอยู่บางอย่างหลาย ๆ อย่างเนี่ย คุณเนี่ยกำลังละเมิด
คุณ ตอนนั้นไปดู Deadpool สาม มันมีคนที่นั่งอยู่ที่แถวเซตหน้า และนั่งไถ Instagram ทั้งเรื่อง
เย็ดเข้ สว่างจ้า
แน่นอน ไอ้ตอนแรกอะเห็นแสงจ้าตอนที่ตัวอย่างหนัง โอเค เราเข้าใจได้เว้ย เพราะว่าหนังมันยังไม่ฉาย
เราเข้าใจได้ ใช่
แต่พอแบบหนังมันเข้าแล้วอะ มันขึ้นโลโก้หนังแล้วอะ ขึ้น Marvel แล้วอะ เฮ้ย ปิดได้ไหม สรุปไม่ คือทั้งเรื่องเลย กูอะ ถ้าเป็นนั่งใกล้ๆ คือกูหันไปบอก เฮ้ย พี่ หรือคนคุยข้างๆอะ ถ้าคุย level แบบปกติอะ ยังโอเคนะ ยัง ยัง เพราะคนเรามันแบบ เฮ้ย มันมี chit chat กันได้ แต่ที่แบบว่า
อืม
เฮ้ย นั่นสิ แล้วมัน โอ้ย เธอ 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 มัน มัน นั่น กูก็จะหันไปบอกว่า พี่
<chuckles>
ให้เกียรติผมบ้าง กูก็มาดูหนังเหมือนกันน่ะ แต่พี่พี่ละเมิด
ใช่
อะ ถ้า ถ้าบางคนแบบ เออ สะกิดแล้วเลิก ก็คือจบ แต่ถ้าเกิดบางคนแบบมีชักหน้าหรืออะไรเงี้ย อะ นอกโรง อะ มาเคลียร์กัน เพราะพี่ทำผิดนี่ ก็คุยกันตรงๆ
มันเหมือนอย่างงี้ว่ะ เหมือนจิตสำนึกคนสมัยนี้มันไม่ค่อยมีอะ
ถ้าในมุมมองกูอะ มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเด็ก คือบางทีกูเจอผู้ใหญ่ กูมองว่าตัวคนน่ะแม่งไม่ให้เกียรติกัน ฉันอยากจะแชทอะ ก็มันหนังมันน่าเบื่อ
ไม่
กูก็ไถเฟซเล่นเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแบบถ้าพี่ไม่ชอบหนังพี่เดินออกไปก่อนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
หรือหรือไม่พี่ก็เหมาทั้งโรงเลย แล้วพี่ก็อยู่คนเดียวเลย
เออ เอางั้นไปเลย
ถ้าเกิดพี่รวย โคตรพ่อโคตรแม่รวย พี่จัดอย่างงั้นไปเลย จริง ทั้งรอบมา กูเหมาเลยทั้งโรง กูนั่งดูอยู่คนเดียว
ไม่อะกู กูจน กูซื้อตั๋วตัวเดียว แล้วกูจะมากวนตีนคนอื่นอีกไปเรื่อยๆ
คือมันก็เกินไป